ความเคลื่อนไหวของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกจับตามองจากสหรัฐท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการขยายอิทธิพลทางการทหารนะครับหลังจากจีนได้ส่งเรือรบลำแรกมาเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชาครับ Facebook ของพลเอกเตียเซฮารัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชา ได้เผยภาพเยี่ยมชมเรือรบของกองทัพเรือกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนที่เดินทางมาถึงฐานทัพเรือเรียมโดยระบุว่าเรือรบขนาดเล็ก2ลำของจีนกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการฝึกกองทัพเรือกัมพูชา นอกจากนี้ก็ยังมีภาพพร้อมพลเอกเตียบันผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหมในสมัยของฮุนเซนร่วมดูความคืบหน้าโครงการพัฒนาฐานทัพเรือเรียมที่ได้รับการสนับสนุนจากทางการจีนด้วย การปรากฏตัวของเรือรบจีนครั้งแรกที่ท่าเรือกัมพูชากำลังสร้างความกังวลให้สหรัฐที่มองว่าเป็นการวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าสหรัฐมีความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับแผนการของจีนในการควบคุมฐานทัพเรือเรียม ด้านกัมพูชาออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าจีนจะใช้ฐานทัพเรือเรียมเป็นจุดประจำการ โดยย้ำว่าโครงการนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกัมพูชาซึ่งห้ามฐานทัพต่างชาติในอาณาเขต เช่นเดียวกับทางการจีนที่เรียกฐานทัพดังกล่าวว่าเป็นโครงการช่วยเหลือพร้อมตอบโต้สหรัฐว่ามีเจตนาแอบแฝง นักวิเคราะห์บางส่วนประเมินว่าการเข้าถึงฐานทัพเรือในกัมพูชาอาจจะมีผลกระทบต่อปฏิบัติการทางทหารที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาททะเลจีนใต้ระหว่างจีนกับประเทศผู้อ้างกรรมสิทธิ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และท่าทีของจีนก็มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์มากกว่ายุทธศาสตร์ทางการทหารเพียงอย่างเดียว การเทียบท่าของเรือรบจีนเกิดขึ้นในขณะที่นายพลระดับสูงของจีนเดินทางเยือนกรุงพนมเปญโดยมีการกล่าวถึงกัมพูชาว่าเป็นเพื่อนที่เข้มแข็งอย่างแท้จริงสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นด้วยครับ